สวัสดีครับ 231 วันสงครามยูเครน รัสเซียมีการโจมตียูเครนนี่ 2 วันติด นอกจากการยิงขีปนาวุธแล้วนะครับ รัสเซียก็ยังใช้โดรนจากอิหร่านในบินเข้ามาโจมตี โดยใช้พื้นที่จากประเทศเบลารุส ซึ่งก็เป็นเพื่อนบ้านของยูเครน แต่ว่าเป็นพันธมิตรของรัสเซียนะครับ เบลารุสก็คงจะขัดรัสเซียนี้ไม่ได้ ดูเหมือนว่ารัสเซียจะยกระดับการโจมตีนี้มากขึ้น ส่วนทางด้านแนวรบนะครับ ยูเครนก็ตีโต้หนัก ทำให้รัสเซียนี้ต้องเสริมกำลัง และรัสเซียมีการแต่งตั้งผบ.คนใหม่มาดูแลสงครามในยูเครน ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แนวรบที่น่าสนใจในตอนนี้คือปาร์คมุดแล้วก็เอียบเจียบกาซึ่งรัสเซียนี่พยายามยึด แต่ว่ายูเครนนี่ต้านเอาไว้ รัสเซียนี่โหมใส่ปาร์คมุดนี่อย่างหนัก ทั้งการยิงปืนใหญ่แล้วก็การโจมตีทางอากาศนะครับ รัสเซียมีการใช้ทหารเกณฑ์แล้วนะครับ ในกองพลจู่โจมที่ 205 มีจำนวน 500 นาย นอกจากประสบการณ์การรบน้อยแล้ว ก็มีรายงานว่าอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยใช้ของยุคโซเวียต ซึ่งมันก็ไม่ได้ทันสมัยอะไรมากนัก ปืนที่ใช้นี่เป็น AK-12 ซึ่งประสิทธิภาพต่ำ ก็คงบอกอะไรได้ดีสำหรับกองกำลังของรัสเซียนะครับ จริงๆการใช้อาวุธคงคลังเนี่ยเป็นเรื่องปกติ และการเก็บอาวุธเก่าไว้เป็นเรื่องปกติ ขนาดสหรัฐอเมริกาก็ยังเก็บของเก่านี้ไว้เพียบเผื่อจำเป็นนะครับมีบางคนสงสัยเรื่องปืน AK-12 ซึ่งมันไม่ใช่ปืนเก่า แต่ว่า AK-12 เนี่ยมันมีปัญหาในการใช้งาน ซึ่งถือว่าไม่มีประสิทธิภาพ แต่ว่ารัสเซียนี่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่ามีแล้วต้องใช้ก็เอามาให้ทหารเกณฑ์นี่แหละครับใช้ ก็เป็นเรื่องราวของรัสเซียในการดิ้นรนหนีความพ่ายแพ้ และยูเครนก็ตอบโต้หนัก มีการใช้เครื่องบินในการโจมตี ซึ่งก็สามารถทำลายยุทโธปกรณ์ของรัสเซียมากกว่า 20 แห่ง ทำลายระบบต่อต้านอากาศยานของรัสเซียไป 6 ระบบ นอกจากนี้แล้วนะครับยูเครนยังสามารถจัดการโดรนของรัสเซียได้ 10 ลำ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์อีก 4 ลำนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ หน่วยปืนใหญ่แล้วก็จรวด M142 ของยูเครนเนี่ยก็ได้ทำลายคลังกระสุนของรัสเซียไป 4 แห่ง ทำลายระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของรัสเซียนี้ไปด้วย จากข่าวเราจะเห็นว่าแนวหน้าก็ยังมีการรบอย่างต่อเนื่อง และยูเครนสามารถยึดพื้นที่นี้เพิ่มได้ ในขณะที่รัสเซียก็เริ่มทุ่มกำลังเข้ามาป้องกัน จากสถานการณ์แบบนี้นะครับ การที่รัสเซียเปลี่ยนผบ.ใหม่อันนี้ก็น่าสนใจ เราอาจจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่าอย่าเปลี่ยนม้ากลางศึก แต่ว่ารัสเซียนี้เปลี่ยนมาแล้วหลายคนเพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าทำงานไม่บรรลุเป้าหมาย ผบ.คนก่อนของรัสเซียก็เคยเป็นผบ.ในซีเรียนี่มาก่อน มีความโหดเหี้ยม เข้ายึดโดยการยิงถล่มให้ราบก่อนยึด ในช่วงนั้นเราจึงเห็นรัสเซียเนี่ยยิงถล่มแบบราบคาบก่อนเข้ายึด เหมือนที่เคยทำในซีเรียมาก่อน ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลนะครับ รัสเซียสามารถยึดเมืองลูฮันสก์ได้ แต่มันต้องแลกมาด้วยกระสุนปืนใหญ่กับจรวดนี่มหาศาล และมันเป็นผลทำให้รัสเซียนี่ขาดแคลนเหมือนทุกวันนี้นะครับต้นทุนมันสูงนั่นเองหลังจากนั้นยูเครนตีโต้ยึดเมืองคาคีฟได้แล้วก็ตีโต้ลงมาเมืองลูฮันส์รวมถึงเคอร์ซอนอาการของรัสเซียนี่ไม่ค่อยดีนะครับปูตินก็เลยสั่งปลดผบ.จอมโหดคนนั้นแล้วก็ตั้งผบ.ใหม่ที่ปูตินคิดว่าโหดกว่าแล้วก็มาจากซีเรียเช่นกันมารับตำแหน่งฉายาผบ.วันโลกาวินาศสภาพสนามรบในซีเรียกับยูเครนนี่มันต่างกันนะครับในซีเรียฝ่ายต่อต้านแทบไม่มีอาวุธรัสเซียใช้การยิงถล่มแล้วก็ใช้รถถังบุกยึดมันก็ทำได้แต่ว่าในยูเครนมีอาวุธสามารถตีโต้ได้ดีกว่าซีเรียเรื่องนี้มันก็น่าคิดว่าทหารเก่งๆหลายคนนะครับเอาประวัติมาทิ้งที่ยูเครนนี่ซะเยอะผบ.วันโลกาวินาศจะรอดไหมเพราะว่าอาวุธเหลือน้อยกำลังเหลือน้อยแล้วเพราะว่าผบ.คนก่อนนี้ใช้ไปเยอะแล้วต่อให้เก่งแค่ไหนนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในการบุกยูเครนเราต้องติดตามต่อว่าผบ.ใหม่จะโดนปลดเมื่อไหร่รอดหน้าหนาวนี้ไหมถ้าโดนปลดนะครับจะหาใครเนี่ยมาเป็นผบ.บางทีคนที่เหมาะสมที่สุดก็น่าจะเป็นปูตินเองนั่นแหละครับ